สวัสดีชาวสยามวินเทจนะครับ เจอกับสยามวินเทจก็มีของสวยๆมาฝากเสมอนะครับ ชิ้นนี้เป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ ด้านล่างเป็นลิ้นชัก คล้ายๆตู้นะครับ ชิ้นนี้เป็นหินอ่อนทั้ง ทั้งแผ่นเลยนะฮะ หินอ่อนโบราณนะครับ ด้านบนเป็นกระจก โต๊ะกระจกนะครับ กระจกมีการเจียปรีด้วยนะครับ งานสมัยก่อน เจียปรีที่ขอบสวยๆแบบนี้ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับสำหรับชิ้นนี้ ความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ความลึกหกสิบเซนติเมตร